คนลาวหัน20 บาทหรือคนไทย40 บาท
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นเงินกีบก็ 8,000 กีบ 80,000 กีบ พร้อมรถนำแม่นบ่
จ้า
นี่คือราคา
รถอัน 20
รถก็20นี่คือราคาเขาตาดเยือง ถึงแล้ว น้ำตกตาดเยือง แต่ยังไม่ถึงน้ำตกถึงลานจอดรถ <laughs>
เอาไปพี่เมิน
แล้วก็จะย่างลงไปมีหม่องขายของฝากนำย่างจากที่จอดรถไปเนี่ยจอดโชว์มั้งเนาะ
นั่งก็ได้
เออแมนยูเบิ่งสภาพอ่ะ มันจอดโชว์ เหมือนสำล้อสมัยก่อนบ้านเราเลย ของฝาก เป็นร้านขายของฝาก นี่กระติบบ่หนัง
แม่นครับ
กระติบ
รีบ
นี่คือทางลงไปน้ำตกตาดเยือง นี่เพิ่นเฮ็ดหยังเนี่ย พยายามเบิ่งดู ขายอิหยัง สำบายดี
สบายดี
โอ้ไก่ย่าง กระดูกหมู กระดูกหมูย่าง
อ่าง
แซ่บอยู่โตเท่าใดเนี่ย
ตัวหนึ่ง120,000
120,000 กีบ โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวน้ำตกก่อน ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะ นี่คือทางลงไปน้ำตก อันนี้คือมุมนี้ มาเบิ่งมุมนี้จักหน่อยเด้อ มันจะมีลำธารไหลมา จากทางพูนโอ้มีทางยางน้ำตรงนั้น คุณ ก็จะไหลลงไป
จริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันเล่นน้ำได้ ที่พี่บอก
อ๋อ ตรงเนี้ยจี
มันเล่นน้ำได้
อ๋อ สามารถเล่นน้ำได้
นี่แค่ออเดิร์ฟนี่นะ
ออเดิร์ฟ ก็เมื่อวานนั้นนี่หนักมาแล้วเนาะ ถ้าเกิดเมื่อวานนี้เขาไม่ได้ไปตรงนั้นนะเขามาตรงนี้ก่อนเขาก็บ่ปานใดดอกแม่นบ่ล่ะพามาเที่ยวน้ำตกตาดเยืองลาวใต้ เสียงน้ำอยู่ข้างล่าง อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ
ก่อนเพราะว่าการลงมาย่างขึ้นมาแล้วมันสิบ่อยากย่าง
ตรงนี้ อ๋อ ไปถ่ายหม่องง่ายๆก่อน
เมีย
เมื่อย
ตอนลงนี่ก็ใช่อยู่
ตอนขึ้นเลย
มันสั้นค่ะของเขาลงไปขวาข้างล่างขวา
โอ้ เอา มีคนยืนยันแล้ว
แต่คนขึ้นมาแล้วแบบโอ้โห
มีคนยืนยันแล้วว่าเป็นจังได ปะเราต้องไปพิสูจน์ อันนี้คือด้านบนของน้ำตกแม่นบ่
แม่นครับ
ปะ ว้าว น้ำก็ใสอยู่เด้ล่ะ
ใช่ครับ
โอ้ น้ำใสเนาะ น่าเล่นเนาะ โอ้ น้ำน่าเล่นมากเลยอะ นี่ตรง
ระวังพื้นนะพี่
ตกลงไปก็คือเป็นน้ำตก
พื้นมันมีหายไป
อ๋อระวังพื้นน้ำมันมีหายไป
ครับ มันติดตก
นี่ค่ะนี่คือข้างบนของน้ำตก น้ำตกก็จะไหลตกลงไปพุ่น เดี๋ยวตอนนี้เขามาเบิ่งด้านบนก่อน บริเวณนี้ด้านบนของน้ำตกนี่ก็สามารถเล่นน้ำได้ อุ้ยน่าเล่นมากเลยอะ น้ำตรงนี้ก็จะไหลลงไป ย่างขึ้นไปเบิ่งมองทางน้ำมา บริเวณข้างบนนี้เล่นน้ำได้โอ้น่ามาเล่นน้ำค่ะ นู่นน้ำตกไหลมาจากนู่น แล้วก็ไปตกเป็นตาดเยือง ลาวใต้นี่มีน้ำตกใหญ่ๆหลายหม่อง สวยๆทั้งนั้นเลย สวยงามทั้งนั้น ใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วป่าก็อุดมสมบูรณ์เนาะธรรมชาติยังมีอีกเยอะ
ธรรมชาติมันยัง
อากาศร่มรื่น
อากาศดีอากาศสบาย
เย็นสบาย งั้นเราไปทางโน้นมาแล้ว สวยไหมล่ะ สวยเนาะ
เห็นเมื่อวานนี้ที่เขาไป
ลงไปข้างล่างปะ
อ่ะลงไปข้างล่างเข้าไปเบิ้งข้างล่าง
จ้ะ
เขาย่างลงไปเบิ้งด้านล่าง ของน้ำตก จากจุดจอดรถมาก็ย่างบ่ไกลดอก
บ่ไกลครับ
บ่ไกล แต่เวลาย่างลงเนี่ยคือ
เดี๋ยวศาลาเมื่อก่อน
สบายๆ แต่เวลาย่างขึ้นนี่ นะคะตรงนั่นน่ะเมื่อก่อนมีศาลา จุดเด่นอยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้พังแล้วเข้ามาก็เลยบ่เห็นศาลา ด้านข้างก็จะมีไร่กาแฟ อ๋อนี่คือทางลง เออ ก็ชันเหมือนกันเด้อ
ได้ปะ
บ่แม่นจับธรรมดานี่ต้องจับแบบนั่นน้ำเด้
ครับ
พวกขาเขาผ่านการ ย่างมาแล้ว
ก้มได้บ่
เจอเมื่อวานเจอศึกหนัก
ต้องค่อยๆลง
ใช่ใช่
ต้องค่อยๆลง
โหเส้นต้องเข่าอีกแล้วล่ะ
นี่ยังดีมันยังแห้งมันบ่จืดฝนลิ้นๆนี่แบบมืนเลยนะ
เกิดเจอฝนนี่ก็จะลงมายากแน่ ว้าว ว้าว ทุกคน เห็นไหม ว้าว น้ำตกตาดเยือง สวยมาก มาถึงแล้วน้ำตกตาดเยือง เพราะว่ามันเยื้องๆแม่นบ่ มันเฉียงๆแม่นบ่ แม่นบ่
อันนี้ผมก็ฮู้
เดาเอาเนาะ
บ้านเราก็เยื้อง
เยื้อง ผาเอียงไง บ้านเขาอะมันเอียงไง คล้ายๆกันนะ น้ำตกผาเอียง มันเอียง
บ่ฮู้ว่าซ่าหรือบ่นะ
เยื้อง แต่พี่ว่ามันเหมือนซ่าๆ แต่
มันจะเป็นคือภาพสโลว์เลย ภาพมันกล้องมันแบบคล้ายๆ ภาพคล้ายม่าน ภาพสโลว์ ซ่า ซ่าแบบเนี้ย งามบ่
งามมากเลยไปมองที่ตรงนั้น มันสวยเลยอะ ติดใจกินเมื่อวานนี้เราติดใจ มื้อนี้เอาอีกแล้ว
งวดที่เข้าไปบ่มีได้จ้ะแบบนี้
แม่นบ่
จ้ะ
เอาข้างล่างบ่มีเหรอ
ข้างในประจำที่ประจำ
พี่นึกว่าเป็นลาวก็คือจะมีอยู่ทั่วไป
มันน่าจะแบบ
เป็นโซนสิเหรอ
บ่มีไผเฮ็ดขนมปังจังซี่ก็จังได๋มาปากเซจังซี่นะ
อ๋อ อันนี้ตอนนี้เขากำลังจะลงไปข้างล่าง
อ๋อ มีขายเฉพาะปากเซ
ไปภาคใต้ของลาว ไปใต้แบบสุดติดชายแดนเลย มันก็เลยบ่มีแบบนี้ เห็นน้องว่า
ติดเขมร
ติดชายแดนเขมร มันเลยบ่มีแบบนี้เนอะ มื้อวานนี้ขนมปังจะหนาเนาะ อันนี้จะบางกว่า คนนี้ ตอนแรกก็บ่อยากกิน บ่อยากกิน พอกินแล้วติดใจ
อร่อยเลย
ตอนนี้เขากำลังจะเข้าไปน้ำตกตาดจำปี
อ๋อ ไปน้ำตกอีกแล้วเนี่ย
แม่น
แล้ว
ท้องทอง สองข้างทางก็จะเป็นไร่กาแฟทั้งนั้นเลยเนาะ
ก็หมายถึงว่าอะไร
เพราะว่าเบิดก่อนเขาถึงมาเอาขึ้นทาง
เดี๋ยวตัวเบิดแล้วเนี่ย